สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอารอก Custom Body นะครับ มาให้ชมนะครับ ยี่สิบสี่ certate สองพันห้าร้อย แอล ที Custom Body ตัวล่าสุดเลยครับ อันนี้ผมประกอบมาเรียบร้อยแล้ว มี spool spool มีแขน แล้วก็มี knob ไซออนสีเทาจุกดำนะครับ แล้วก็มี spin cap สีดำสั่งมา ก็หลักๆก็มีหนึ่งแขน knob spool แล้วก็ spin cap นะครับ ที่เหลือมันแถมมานะครับ จริงๆถ้าเราไม่ซื้อ spin cap ก็ได้มันแถมตัวนี้มา แถมสีดั้งเดิมมานะครับ สีเทาสีเงิน ส่วนคลิปเต็มอ่าว่าในกล่องมันแถมอะไรมันได้อะไรบ้างเนี่ย ไปดูได้ข้างบนนี้นะครับ ช่องแดงช่องแดง อันนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆว่าหลังจากทำแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง หน้าตาก็จะดำดุแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียงเบรกจะลั่นๆแบบนี้เลย ลั่นไหม เบรกหนึบเนียนมากแล้วก็ลื่นมากนะครับ Made in Japan ทำเสร็จก็ดำดุแบบนี้เลย SLP โอเคครับ ใครสนใจทักได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ